ตัวอย่างต่อไปอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ ลักษณะนี้ก็เหมือนกันครับเราก็จะใช้วิธีการเขียนจุดต่อจุดไปนะครับก่อนอื่นเหมือนเดิมครับ A B C D E F เห็นไหมครับเขียนจุดต่อเหล่านี้ครับ จากนั้นเราก็เขียนเรียงไปครับอย่างที่บอกว่า A นะครับตรงนี้ A แล้วห่างมานิดนึงครับพอประมาณ B จากนั้นเราก็เขียนไล่ไปเรื่อยๆดูให้ดีนะครับว่าจุดไหนเป็นจุดเดียวกันบ้างครับ จุด C นะครับ C กับ D นี่คนละจุดกันใช่ไหมครับ C E คนละจุดกันก็ C D ครับ ต่อไป E F B เห็นไหมครับ3จุดนี้จุดเดียวกันเห็นไหมครับต่อถึงกันหมดเลยก็มาเขียนตรงนี้ครับจุดกลุ่มจุดเดียวกันนะครับเราก็เขียนไว้กลุ่มหนึ่งครับ จากนั้นเราก็ลากตัวต้านทานครับต่อระหว่างตัวอักษรเหล่านี้ AC ใช่ไหมครับนี่ครับตัวหนึ่ง AC 1.2 โอห์ม ต่อไป CD 5.6 5.6 โอห์ม ครับต่อไป CE เห็นไหมครับ CE มานี่เลยครับ นี่ครับ CE 12 โอห์มครับ แล้ว DF นะครับ DF เอา DE ก่อนนะ DE ใช่ไหมครับ DE นี่6โอห์ม6โอห์ม DF 4โอห์ม DF อยู่ตรงนี้ไหมครับก็ต่อไปอย่างนี้เลยครับ4โอห์ม เห็นไหมครับเมื่อเรากระจายรูปออกมาอย่างนี้แล้วมันก็จะดูง่ายครับนั่นหมายความว่า4กับ6ใช่ไหมครับรวมแบบอะไรก่อนครับ รวมแบบขนานครับแล้ว4กับ6นี้เราจะได้ เศษ1ส่วน4บวก1ส่วน6นะครับ ซึ่งตรงนี้จะได้ประมาณ 2.4 ครับ 2.4 มาบวกกับตัวนี้ก็เป็น 2.4 ก็เป็น 2.4 ก็เป็น 8 ใช่ไหมครับ 8 อนุกรมกันแล้วมาขนานกับ 12 ครับจากนั้นก็ไปอนุกรมกับ 1.2 จบแล้วครับแค่นี้ครับ นักเรียนไปทำต่อแล้วกันรายละเอียดนะครับ